พิสูจน์ข้าสละพรีนวีรกรรม ประกาศธรรมนำพ้องชนหลุดพ้นภัย
คุณแน่ใจหรือว่าคุณเป็นปัจเจกภูมิไม่ต้องมีอาจารย์ไม่ต้องมีครู แน่ใจเหรอคุณมานั่งนี่ก็เพราะว่าคุณเองคุณอยู่ในสาวกภูมิจะต้องเรียนรู้มีครูบาอาจารย์ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วว่าเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นคนมาเรียนรู้เนี่ยนะมาเรียนรู้ตัวเองก็เป็นสาวกภูมิแท้ๆด้วยรู้อยู่เหมือนกันว่าเป็นสาวกภูมิแต่พอเข้าไปหาครูบาอาจารย์เขาแล้วตัวเองก็เป็น ชาล้นถ้วยหรือว่าเป็นน้ำเต็มตุ่ม ไปฟังฟังครูบาอาจารย์ของเขาพูดสอนอะไรต่ออะไรแล้วเราก็เทไม่เข้าเอาแต่ความรู้ของตัวเองมาค้านมาแย้งมาตันมาตื้ออยู่งั้นน่ะไม่เทน้ำออกจากถ้วยชา เอ่อไม่เทน้ำออกจากตุ่ม เป็นพวกน้ำเต็มตุ่มหรือพวกชาล้นถ้วยไปถึงนั่งฟังไม่ได้รับอะไรเลย คนเหล่านี้จะไม่เกิดปัญญาอะไรสักนิดหนึ่งเป็นสักกายะอันยิ่งใหญ่เป็นมานะนี่มีเยอะ เพราะฉะนั้นพวกใดพวกใดก็แล้วแต่จะเรียนมากเรียนน้อยก็ตามถ้าเผื่อไม่เปิดจิตเพื่อที่จะรับธรรมะรับความรู้จากผู้ที่เขาเป็นครูเขาจะเป็นครูชั้นเล็กชั้นใหญ่ชั้นโตชั้นน้อยอะไรก็แล้วแล้วแต่ฮะเราก็เปิดจิตฟังแล้วเราก็จะได้รับ อย่าประมาทเลยนะมันแม้เขาจะเป็นครูชั้นน้อยชั้นเล็กเป็นครูย่อยก็ตาม มันก็อาจจะมีดีๆอาจจะมีดีตัวที่แหมเรากำลังเป็นเศรษฐีขาดไฟซะด้วยเป็นเศรษฐีแท้ๆนะไม่ขาดอันนี้แหละขาดอันนี้แหละเศรษฐีขาดไฟขาดตัวนี้แหละจากคนจนคนนี้แหละไม่ใช่คนร่ำรวยหรอก คนจนคนนี้เขามีไฟเขาไม่มีเพชรไม่มีพลอยแต่เขามีไฟ นะ เขาไม่มี ทองคำเพชรพลอยอะไรเขาไม่มีแต่เขามีไฟนี่แหละเศรษฐีใหญ่เอ๋ย จะได้ไฟจากคนจนนี่แหละคนที่มันไม่มีทองคำไม่มีเพชรไม่มีพลอยนี่แหละ นะเป็นเศรษฐีขาดไฟก็ได้ไม่ใช่ว่าเราเองจะเป็นเศรษฐีไปซะทั้งหมดนะเพราะเราอาจจะต้องขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนเล็กเหมือนน้อยแต่อันนี้แหละจะเป็นอันยิ่งใหญ่ที่จะเสริมให้เราเต็มตุ่ม เป็นน้ำทีละหยดเราอาจจะมีน้ำต้องไม่รู้กี่หยดแล้วแต่หยดนี้เราไม่ได้เลยไม่เอาที่ใครก็ไม่ได้ไปมีอยู่ที่คนจนไปอยู่มีอยู่คนระดับต่ำ เราจะเต็มตุ่มก็เพราะได้จากระดับต่ำนี่แต่ถ้ามีมานะแล้วเราก็เสร็จเลย ไม่ได้อะไรเลยนะนี่เป็นสักกายะหรือเป็นมานะตัวสำคัญมากนะถ้าเรามีอันนี้เราไม่สามารถได้ประโยชน์แต่ถ้าเราหมดสักกายะหรือไม่มีมานะอันนี้ เป็นสาวกภูมิแล้วก็ไปฟังธรรมที่ไหนผู้อยู่ในฐานะครูเขาสอนเขาอะไรก็ตั้งใจฟัง นะเราก็จะเกิดความหิริเกิดความละอายเกิดความเกรงกลัวเกิดความรักเกิดความเคารพนับถือได้ แล้วเราก็จะได้ภูมิได้ปัญญา
สามก้าวนำชูแก่นธรรมพุทธศาสตร์ประกาศชัย